เรื่องของมึงดิเอง
โอ้โห แม่งเดือดจัด
ทำไร
โอ้ย เอาไอ้โอ้ยไอ้แจ็ค
ขอโทษมึงมึงด่าแม่กว่ามึงเป็นที่อะไร
ใครด่ามึง
เออ เนี่ยแก๊งเราอะใครอะ ฮัลโหล ฮัลโหล ตายเดี๋ยวไอ้ที่นี่เป็นศพต่อไปเชื่อกู ต่อ ศพตัวต่อไปคือไอ้นี่แหละ
ที่หนึ่ง
ไอ้ควายไม่กล้าบอกยอมรับว่าด่า
อันนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับผมเปิด
เฮ้ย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 
ไอ้ควายมึง
ช่วยกัน
เอเซริว
โถ่ไอ้ควายไอ้กระจอกเดินมาขอตังค์กูไม่ได้อย่างเคยด่าแล้วหลังพอกูไปด่ากูรับไม่ได้โอ้ยไอ้ควายแหมมึงไม่ขอตังค์กูบ้างหมาน้องเดินมาเลียแบบแบบมาเลียขากูตรงนี้เนี่ยมาเลียส้นตีนบอกพี่มีตังค์ไหมขอตังค์หน่อยโอ้ยควาย
ใครเขาบัฟ ใครเขาบัฟอะไรกันเนี่ย
มึงเป็นไร
เฮ้ยใครเขาบัฟพี่อะไรกันวะน่ะ กูมาปวดหัวเลย
ไปฟังฟังมาด่ากันเลย
ใครวะเลย
ไม่รู้ฟังเลย แล้วต่อยแล้วต่อยตัวตัวอยู่ไหม
ใครนะใคร
เออไปฟังเลยไปฟังเลยไปฟังปั๊บเลย
เฮ้ย ยิงเต็มเต็ม
เดี๋ยวไปฟัง
สวัสดีครับคุณตำรวจ เฮ้ยทำไมคุณยิงแล้วไม่ล่วงอ่ะ
ไอ้มึง ไอ้สัตว์เป็นไอ้มึง
เอ้ย
บอกจงบอกจิ้มควยเป็นยาอ่อนไอ้สัตว์เออที่ขยะ
ก็แพ้กู
ไ
อ้พี่ก็มันบอกมาท้าผมต่อยเดิมพันผมต่อยฟิล์มยังแพ้ผมอยู่เลยเนี่ย
เอาอีกหน้ามาอีกตัวไป เอาอีกหน้ามาอีกตัวไป
เอาเลยเอาเลยครับลูกพี่เอาเลยเอาเลยมันทำไมอ่ะ
ได้ครับน้องชาย
มันมันทำมันทำไมอ่ะลูกพี่มันทำไมคุณนะครับ
ไอ้มันมาด่ามันแบบมันมาด่าท้าต่อยเติมพันผมต่อย
แล้วเป็นไงแล้วเป็นไงแล้วมันแพ้คุณเหรอ
แค่หนึ่งศูนย์นะครับพี่
โอ้โห เอาเดี๋ยวดิต่อยกับผู้หญิงกล้ามันไหมนั่นน่ะ
กล้าได้ผมได้มา
เอาดิ
ผมชอบ
เอาเลยมึงถามมาเลยมึงถามมาเลย
น้องแพ้เนี่ยเพื่อนแพ้เนี่ยไหวปะเนี่ย
คุยไอ้สัตว์
คุยอะไร
คุยคุยคุย
เอางี้เอางี้
มึงต่อยเลยดีกว่ามึงต่อยเลยดีกว่ามึงต่อยกันเลย
ไม่ไม่ไม่อยากเห็นต่อยอยากเห็นแรปอะแบบรัวใครใครใครดับก่อนแพ้เคลียร์ป่ะใครดับก่อนแพ้เคลียร์ป่ะ
เย็ด
เอาดิเอาดิ
มึงว่ามึงมึงมึงวัดต่อกันเลย
ต่อยเป็นอย่างเดียว
เออมึงต่อยกันเลยดีกว่ากล้าไหมแค่นั้นเอง
ไอพี่พี่มี
ผมโดนรถชนมาดิ
สองวินผมย้ายให้มันแก้สงสาร
ไม่ต้องร้องให้หมอหมอเรียก
โอเคครับผม
แต่ว่ามึงแล้วมึงอันเนี้ยมึงต่อมึงต่อเรื่องผู้หญิงไหมล่ะเนี่ยมึงเอามันไหม
ไอผมไม่อยากต่อยกับผู้หญิงกลัวแบบไม่อยากทำร้ายขนาดผู้ชายยังแพ้ผมเลยอ่ะ
มึงมาต่อยกูดิมา
เออเอาดิเอาดิเอาเลยหนุ่มเอาเลยตำรวจไปว่าเดี๋ยวกูจ่ายค่าปรับเอง
ต่อยไม่ได้ไม่มีเลือดนะเลือดไม่เต็มนะ
แล้วกูไม่เต็มนะกูโดนรถชนมา
ไม่เต็มนะ กูโดนหาเหมือนกันนะ
นี่ไงนี่ไงมึงขอหมอฉีดยาเลยมึงขอหมอฉีดยาเลยอะมึงขอหมอฉีด
ตังค์มีอยู่สองร้อยอะพี่
เดี๋ยวกูออกค่าฉีดยาให้มึงกล้าไหมแค่นั้นมึงกล้าไหมมึงกล้าไหม
ต่อยผมต่อยผมต่อย
ไม่ไม่พี่
ผมต่อยถ้าหมอฉีดยาผมต่อย
ไอ้มึงมึงให้คนนั้นมึงให้คนนี้มึงให้คนนี้ต่อยดิมึงให้คนนี้ต่อยเออมึงให้มันแก้มือดิ
รอหมอแป๊บนึงสัตว์
อันนี้อันนี้ยก
ไม่มาไอ้เหี้ย
อ่าไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับคุณตำรวจแม่คุณตำรวจให้เขาหน่อยเขาเขามีปัญหาเออเฮ้ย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 มึงก็อย่าไปตำรวจ
รักครับรักครับ
เอาดิมึงไปเติมเลือดดิอ่ะเอาดิเอาหมอเอาคุณตำรวจให้ให้เขาโชว์หน่อยได้ไหมผมอยากเห็นประชาชนดี หนึ่งเฮ้ยคุณตำรวจผมถามหน่อยทำไมเมื่อกี้ผมยิงคุณตำรวจแล้วมันไม่ล้มอ่ะ มันการกระสุนเหรอ
โหลพี่พี่พี่ฟังรู้เรื่องไหมอะไมค์เขาก้านนะพี่
ดำเป็น
เขาออกไหมไมค์เขาก้านนะผู้ชายอะ
นั่นเองเองฉีดยาเองแก้กับเขาไม่ล่ะน่ะเองเอาดิเดี๋ยว
อยากไม่ให้เขาบินเดียวอยากต่อยกับผู้หญิงแล้วดิ
เอามึงมึงเลขอะไรมึงเลขอะไรมึงเลขอะไร
เลขเจ็ดเจ็ดศูนย์ครับพี่
ไม่ผิดที่มึงเลย
เฮียไม่มีตังค์เฉย
ต้องน้องชายแบ็คผมอยู่ไหมครับ
สองสองไปเลย
อะไรมึงฉีดยามึงฉีดยาเลยว่ามึงเอามึงกล้ากับผู้หญิงไหมกูอยากเห็นถ้ามึงแพ้ผู้หญิงนี่มึงแบบ แบบบุหรี่เลยนะกูบอกให้นะ
ไม่ไม่พี่พี่ครับแล้วน้องแบ็คน้องชายผมอยู่ไหมครับ
อ๋อยังยังไม่มาครับยังไม่มาครับ
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวมึงกล้าว่ากับผู้หญิงไหมแค่นั้นน่ะมึงมึงใจจริงเปล่า
ได้หมดครับสองสอง
เออ
หมอฉีดยาหมอหมอเฮ้ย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 
หมอหมอฉีดยาเขาหน่อยฉีดยาเขาหน่อยครับคุณหมอ คุณผู้หญิงกล้าเขาไม่ได้เขาด่าคุณขนาดเนี้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจอดเดี๋ยวกูจอดรถก่อนเดี๋ยวกูจอดรถก่อนเดี๋ยวกูจอดรถก่อน
ใจเลยมึงกูแพ้กูแพ้กูแพ้เป็นเว้ยไอ้สัตว์
ไม่ไม่ไม่แล้วเพื่อนมึงยอมแพ้เป็นไหมน่ะ
เรื่องของมึงดิเอง
โอ้โหแม่งเดือดจัด
คุยกับคนอื่นแต่ทำไมไม่เสือก
สามเลือดกูก็เล่า
กูดำเป็นไรเสือก
พี่อย่าต่อยหมัดล็อกนะครับเดี๋ยวมันขึ้นลำ
เออ
หมอคะฉีดยาให้หน่อยค่ะ
เออเอาเลยเนี่ย
หมอไม่ฉีดยา
มึงก็บอกหมอทีละคนดิ
เออแล้วไปเลยรัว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 
เวลาเวลาหนักเวลาอ่ะกูไม่ไหวไฟแล้วพี่ไปเคยแล้วกูจะไปไฟแล้วพี่ไปเคยไอ้เหี้ยเดียวไหมกูด่าตีด่าตายไอ้คุยกันยาว
ประชาชนก็
พี่บอกด่าต่อยได้แต่พี่ต่อยแพ้
เออมึงหนึ่งหนึ่งเลยดีกว่าเนี่ยมึงหนึ่งหนึ่งเลยเนี่ยมึงใจบ้ามึงใจบ้า
ไอหัวดำมึงกูให้มึงแก้
กูติดแดงอ่ะอ่ะมาเดี๋ยวมา
อ่ะเนี่ยมึงมึงมาแก้เลยอ่ะมึง
ไม่ให้หมอฮิวเลยให้หมอฮิว
เลยพี่หมอไม่ฉีดได้เลยเนี่ย
เออเออเอาดิประชาชนดีๆเฮียประชาชนดี
ๆอยู่เลย
เออมึงรอนี้เลยมึงรอตรงนี้เลยมึงรอตรงนี้เลย
รอสักครู่นะครับ
ไอ้เฮียอย่างนี้มันยอมไม่ได้นุ้ยไอ้เฮีย
เป็นเรื่องเป็นเรื่อง
เฮ้ยไรนั่นใครเลือดเต็มใหม่นะมันรอมึงแล้วน่ะ
มีมีแต่นักสู้อ่ะแถวเนี้ย
พี่ผมพี่ผมเขาต่อยไม่ค่อยเป็นแต่ผมเอง
อ่าเดี๋ยวมึงเองเหรอเอาดีเอาดีเอาดี
เอา
เอางี้ดีกว่าถ้ามึงต่อยไม่เป็นเนี่ยมึงให้เสื้อดำเจอกับเสื้อเนี่ยเจอกับผู้หญิงไหม
มาดิมาดิ
อ่าเอาดิเอาดิเอาดิกล้าไหมกล้าไหมแค่นั้นเอง
เอางี้ดีกว่าแพ้ทำอะไรอ่ะ แพ้ทำอะไรอ่ะ
เอ้ยให้ให้ไอ้นี่ก่อน
โหลแพ้ทำอะไรอ่ะเอาเปล่า
คุณผู้หญิงไหวไหมคุณผู้หญิงไหวไหมครับ
กูต่อยไม่เป็นด้วยเนี่ยเฮีย
กูต่อยไม่เป็นเนี่ย
ใคร
กูเนี่ยเลยไอ้เหี้ยดำอ่ะจอปะเนี่ย
เรื่องไม่เต็มไม่เออ
เดี๋ยวแป๊บมึงดิมึงรอหมอมึงรอหมอก่อนดิมึงรอหมอก่อนเนี่ยแต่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 ฮูดดำกับเสื้อแดงเนี่ยเขาพร้อมแล้วเนี่ยเอาไหม
เอาผมเอามาดิมาดิ
พร้อมไหมคุณผู้หญิงพร้อมไหมคุณผู้หญิงพร้อมไหมเอาเลยพร้อมก็เปิด เอ้ยเขาไม่ต่อยกับมึงมึงก็รอกันดี อะไร
ไป
รอหมอดิ
อ่ะรอหมอรอหมอได้รอหมอรอหมอ
ไม่ไม่หมอไม่ฉีดยาคุณเอาตังค์กูไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหมอมาเดี๋ยวหมอมา
กันตังค์พันหนึ่งกูให้เหลือห้าร้อยเลย เอาไปแล้วแม่งไม่ฉีด
เรอหมอรอหมอก่อนรอหมอก่อน นี่ประชาชนตีกันไอ้สัตว์ประชาชนตีกัน สุดยอดสุดจะทนจริงๆ เอางี้หมอมาปะเนี่ย
ไอมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหมอมาแล้วหมอมาแล้วหมอมาแล้วเอาเลยเอาเลยเนี่ยมึงวัดกันไปตรงนี้เลยเฮียด่ากันไม่ได้อะไร เออเออรอก่อนรอก่อนไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
แพ้มึงทำไร
โอ้ย เอาเว้ย
หรอมึงแพ้มึงทำไรอ่ะ
แพ้กูไม่ทำอะไรเพราะกูแพ้อยู่แล้วทำไมอ่ะ
เอ้ยคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงต้องลองมันต่อยไม่เป็นมันต่อยไม่เป็นคุณผู้หญิงต้องเอามันต้องเอามัน
พี่ผู้หญิงเมื่อกี้ตรวจฉีดยาป่ะครับ
ที่มันตอแหลอ่ะมันเลื้อน
ต่อยไม่เป็น
อ่ามึงฉีดยาก่อนมึงฉีดยาก่อนมึงไปฉีดยากับหมอก่อน ไปฉีดยาไปฉีดยา
แล้วมามามากูมา
อ่าทีละคู่เลยเอาเอาคู่นี้ก่อนเอาคู่นี้ก่อนเลยมาคู่นี้ก่อน เอาเลยมึงเอาเลยมึงเอาเลย
เอ็กมันไม่ลงอ่ะ
มึงก็กดเอ็กให้มันลงดิ
ลงแล้ว
เอาดิมึงเอาเลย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 สามสองหนึ่งมึงเอาเลยเอาดิ เอาไอ้เอ้ยไอ้แจ็ค เฮ้ยเฮ้ยกูโดนกระทืบเฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยแล้วกูโดนกระทืบแล้วก็ โอ้ยยิงแจ็คไอ้สัส
เหี้ยเอ้ยมึงอย่าเม่อกูบอกแล้วไงว่าอย่าเม่อไอ้เหี้ย
ห่วย ไอ้เหี้ยแจ็ค ไอ้สัส
มาดิผู้หญิงอ่ะกูไม่มีที่ปั๊มยา
กูบอกแล้วว่าอย่าเม่อไอ้สัตว์
เออเอาเอาชุบหน่อยชุบหน่อย
โอ้เว้ยกูบอกอย่าเม่ออย่าเม่อไอ้เหี้ยมันมา
โอ้
ก็เสียเลยเหี้ยแล้วมึงให้มันปาด
โอ้ยแจ็ค
โอ้ยไอ้ไอ้เหี้ยนี่เม่อตลอด
โอ้ ห่วยแจ็คไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์
พี่พี SMD ครับ
ว่าว่า
ที่ผมกำลังจะต่อยโดนรถหามกระเด็นไปนู่นเลยครับตายเลยครับเกิดมาเนี่ย
มึงฉีดยามึงฉีดยาไปฉีดยาไปเอาน้ำชุบผมดิ
ไม่มีที่ชู
โอ้โห ยินให้ยินให้ยินโอ้โห
เว้ยโง่ชิบหาย
สัตว์แจ็คไอ้เหี้ยกูฝากไว้ก่อนนะ
รู้ว่ามันจ้องอยู่
กูฝากไว้ก่อนนะแจ็ค เหี้ยมึงไม่ตายดีแน่
มึงยืนระวัง
พี่ไอ้แจ๊คก่อนนะผมมามันเองไหมผมเองผมเอง
มึงเอาไอ้คนนี้ก่อนปะ
ครับ
ไอ้เลือดไม่เต็มเอากับคนไหนอ่ะ
ครับคุณตำรวจ
โอ้โห อ๋อเปล่าเปล่าครับเปล่าครับเมื่อกี้โดนรถหามโดนรถหามครับ เอ้ยมึงดูมึงดูก่อนมึงดูก่อนมึงดูนี่ก่อนมึงดูคู่นี้ก่อน เอาดิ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 เออเอาไหมเอาไหมเออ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 
อะไรกูให้โอกาสขอโทษกู
โอ้ย
มึงตาย
กูไปละ
ไอ้หัวดำ
อะไรมึง
ต่อยไม่เป็นไอ้สัตว์เลือดกูไม่เต็มเลยตอนเนี้ย
เออ
ยาให้ผมไหมครับแต่ผมให้ห้าร้อย
ไม่ไม่เดี๋ยวรอหมอมารอหมอมาต้องถือมีดตลอดแล้วกู
กูเมื่อจะกูไปไล่เหี้ยหัวโม่ไอ้คุย
บอกต่อยไม่เป็นไม่ใช่มึง
มึงไปตายเด็
ไอ้เมื่อกี้มึงมึงแก้มือไก่คนนี้ไหมมึงแก้มือไก่คนนี้ไหมเดี๋ยวรอหมอมาเลยเดี๋ยวรอหมอมาเลย เดี๋ยวรอหมอมาเลยมึงจะต่อยกลางถนนดิเดี๋ยวรถก็หามอีก
ไอ้แต่มันหามรอบนี้ผมเอาคนขับรถแทนนะ ยังหาไม่ดูตามม้าตาเรือเลย
เฮีย
กูบอกแล้วกูบอกให้ขอโทษกูแล้วกูจะไม่เอามึงตาย
เออ
ไม่ขอโทษมึงมึงด่าแม่กว่ามึงเป็นเหี้ยอะไร
ใครด่ามึง
เออ
ด่ากูจำคำตัวเองไม่ได้หรอ
ไม่ไม่
พี่กูด่ามึงจัดเลยเหี้ย
เดี๋ยวก็ได้รู้ครับใครด่าก่อนแต่ผมมาขึ้นหน้าคลิปให้เลยพี่
เอ้ยเออเอ้ยน้อง
ก็มึงก็ทำแต่ตัวเอง
อะไรมึงแหละ
โยนความเหี้ย
ก็กูมาโยงเป็นทะเลเว้ยน้อง
โคตรแมนเลยสัตว์
เออมึงใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่กูหล่ออยู่แล้วพี่กูหล่ออยู่แล้วพี่กูหล่ออยู่แล้ว
โคตรชอบอ่ะ
เออพี่กูหล่ออยู่แล้วกูหล่อพอตัวเหมือนกันนะ
เออใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็น
หรอใครบอกมาเหรอเพื่อนจะบอกกันเองหรือเปล่า
เออ
เว้ยกูตัวมันไม่สัตว์เหี้ยอะไรมึง
ไอ้เหี้ย ใจเย็นน้องใจเย็นน้องไม่ต้องถึงข้างนอกก็ได้เออเดี๋ยวรอหมอมาก็ได้มึงก็หลบหลบทางหน่อยไม่ใช่มึงมากลางถนนมึงก็
ผมไม่หลบก็มันขับไม่ดูกันน่ะ
มึงก็ยืนกลางถนนสมควรโดน
เฮ้ยมึงเอาน้องไปไหนอ่ะเฮ้ย
นี่เอาหลบกลางถนนหลบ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 นะยินครับยินมานี่เลยยินยินครับยินครับเขาตีกัน
ถนนกันได้นะครับ
ครับครับยิน
เขามีอะไรกันอ่ะ
เขาว่าเขาตีกันนิดหน่อยประชาชนเขาอยากวัดไฟกันสักหน่อย
แล้วเขารู้จักกันไหมอ่ะ
รู้จักรู้จัก
ฮะ
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
ใช่หรอ
ใช่หมอมาแล้วนี่มายินมามาหลบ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 หน่อยมาหลบเฮ้ยมึงมึงมึงดูดูด้วยนะไอ้แจ็คมันอยู่แถวนี้นะไอ้สัตว์มามาเซิร์งกูมาเมื่อกี้
ถือว่ากูไม่อยากด่าผู้หญิงนะ
เออเออมึงเออมึงใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็น
มึงมาพูดหล่อทีหลังมึงเนี่ยเอาช็อตหล่อปะเนี่ยน้อง
พี่กูด่าโอ้โหโหหิ้วอ่ะ
โอ้ยควายเอาแต่ช็อตหล่อตัวเองโยนความเหี้ยคนอื่นมึงไอ้โคตรสุดเลยว่ะ
พี่กูหล่อ
เอางี้มึงวัดไก่เหี้ยเมื่อกี้ก่อน
ก็เลือดไม่เต็มก็รอก่อน
ก็นี่ไง
เลยว่ะไอ้เหี้ยเกิดมากูเพิ่งเคยเจอผู้ชาย
ต่อไหมล่ะ
กูเนี่ยผู้ชายแบบนี้ไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไร
เอ้ยมึงใจเย็นใจเย็นมึงก็ให้เกียรติผู้หญิงหน่อยเดี๋ยวมึงค่อยเดี๋ยวมึงค่อยตีกัน
อย่าบัฟกันต่อหน้าหมอครับ
เอออย่าบัฟไปบัฟกันเฮ้ยอย่าบัฟกันอย่าบัฟกัน
บัฟกันเก็บเก็บวุฒิด้วยครับเก็บวุฒิด้วย
อ๋อผมป้องกันอันตรายหมอเลยผมผมกลัวโดนกระทืบผมอะ
หมอฉีดยาให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้
ไอ้หนุ่มมึงฉีดยานะมึงฉีดยามึงจะได้วัดอีกไฟมึงจะได้รู้เลยว่าสองหนึ่งหรือสองศูนย์
มารีเป็นไร
สวัสดีครับน้องไปไหนมา
ผมมาตังค์สองแสนพี่
ด่าแม่ก่อน
ค่าเฮียอะไรมาสองแสน
ค่าบัตรประกันที่พี่ยืมผมไปเมื่อวานเลย
ยืมเฮียอะไรกูไม่ได้ยืมมึงเลยอย่ามั่วไอ้เปียก
ยืมเรามา
ไม่ยังไม่ยืมยังไม่ยืม
นี่ใครฉีดยาอีกไหมครับ
เดี๋ยวดูก่อนเปียกรอดูก่อนเปียก
อ๋อฉีดยาหน่อย
เปียกนั่นเพื่อนมึงเหรอเปียก
ไม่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 ต้องเรียน
เปียกนี่เพื่อนมึงเหรอ
เขาด่าพ่อก่อนนะคะพี่
อะไรนะ
เอามึงจะต่อยมึงจะต่อยเหรอเปียกมึงคนต่อยเหรอ
ต่อยอะไรผมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยอะไร
เอาอันนี้เพื่อนมึงเหรอนี่ไงเดี๋ยวรอดูพร้อมยังให้มึงพร้อมยัง
จับไอ้แจ็คมันโดนจับ
แจ็คโดนจับไว้ไปเว้ย
ใช่เหรอ
เข้าคุกเข้าคุก
เข้าคุก
ไอ้เฟรมเบิกรถไอ้เฟรม
ว่าไงว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอดูรอดูมาต่อยก่อนรอดูมาต่อยก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
กูจะกูจะเอาแจ็คไอ้คุกมา
นั่นไงนั่นไง
กูจะให้ตำรวจจับมัน
ปวดแล้ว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 เดี๋ยวกูดูคู่นี้ก่อนเอ้ยมึงสองคนเอาสักทีดิเอาดิมึงไหวไหม เงาดิ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะดูดูจะตายแล้วจะตายแล้ว เออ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 
อันนี้คืออะไรเนี่ยพี่
อันนี้คือต่อยกันนี่ไงนะไปนะไปกับเออ
เยี่ยหมากัดกันนะเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ดูดิอาดิมึงวัดกันไปเลยเนี่ยมึงวัดกันไปเลย มึงไหวไหม เออ
นะนะ
ว่า
ผมคิดแผนชั่วได้
มึงจะไปอุ้มมันจากคุก
ไม่ไม่นะฟังผม เราเดี๋ยวผมว่าผมจะโทรไปผมขอเบอร์มันแล้วผมจะ ไปช่วยมันแหกคุกแต่ว่า
เฮ้ยมันไม่ไหวก็มึงเหรอวะ เฮ้ย โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ไอ้เฟรม
ครับ
ไปกู
ปะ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  เอ้ยลำลืมอะไรเปียกเปียก เปียกไอ้แล้วมึงจะไปไหนเนี่ยเดี๋ยวกูมากูไปกระทืบไปแจ็คก่อนนะแจ็คมึงกระทืบพวกกูเนี่ย
มึงไปรอมึงไปรอสองสี่นะ
แล้วมึงจะไปไหนเนี่ย ไปไงน้องสนุกบ้างไหมเล่นกับพวกพี่สนุกไหม
ไม่ยอมไม่ยอม
เล่นกับพวกพี่สนุกไหม
รถมึงอ่ะ
สนุกดิ
มันไหมมันไหมโดนโดนพี่ใส่กันเองอ่ะ
ไอ้เฟรมไปเร็ว
มันมันบัฟโอซีอ่ะ
อ่ะอ่ะบัฟโอซีอะไรเปียก
ควรพี่เฟรมไม่ควร
อ้าว
พี่เปียกพี่ตะกี้เพื่อนพี่ป่ะ
ป่ะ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 
พี่เพื่อนพี่ป่ะ
บัฟโอซีกูสติเนี่ย
SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่พวกเรามี SMD ยังมีเพื่อนทุกประสบการณ์ ไม่เป็นใจแค่ SMD เรากอดกันไว้แม้ล้มกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรเรื่องเมื่อวานเป็นแค่อดีตไม่มีแรงกัดฟันพวกกูไม่เคยเสียใจยินดีที่เราได้รู้จักกัน SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่